สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ gingpaiพยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ ค่ะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตาม อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะวันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15เมษายน 2562 ค่ะ ค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่นะคะให้กับ ชาวราศีมิถุนอันนี้เราจะดูตำแหน่งตัวตนของ คนมิถุนแล้วก็ตำแหน่งตัวตนคนรักโดยใช้ไพ่ออราเคิลชุดจุดเทียนเป็น ไพ่นำทางนะคะในแง่ของการดู ว่าคุณกับคนรักนะคะตอนนี้คิดอะไรยังไงอยู่นะคะไพ่แทนตัวตน ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง อันนี้คือ เป็นแทนชาวราศีมิถุนนะคะและใบนี้ แทนคนรักของมิถุนนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ขยายนะคะคือจะขยายในแง่ตัวตนของมิถุนก่อนว่าตอนนี้ความรักความรู้สึกในแง่ของความรักเป็นยังไง คุณเป็นยังไงอยู่นะคะ คุณเป็นยังไงคุณคิดยังไงนะคะในเรื่องของความรัก ตัวคุณนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวคนรักนะคะของชาวมิถุน คิดยังไง นะคะกับความรักความรู้สึกต่อคุณด้วยนะเป็นยังไงอยู่ ดูตัวคุณก่อนนะคะขอเปิดไพ่ตำแหน่งตัวแทนของคุณได้ไพ่ที่สวยงดงามมากเลยนะคะถ้ามองก็คือ ชาวมิถุนเป็นคนที่ถ้าเป็นแต่งงานมีครอบครัวก็แสดงว่าเป็นคนรักครอบครัวรักลูก นะคะรักสามีหรือผู้หญิง รักสามีผู้ชายก็รักภรรยารักลูกรักครอบครัวดีมากเลยนะคะเป็นไพ่ที่ดูแล้วอบอุ่นมีความสุขนะคะไพ่ใบนี้ โอเคดูไพ่ขยายนะคะไพ่ขยายจะดีเหมือนความคิดความรู้สึกคุณไหมนะคะ ได้ไพ่ ราชาเหรียญได้ไพ่ The Emperor นะคะได้ไพ่9ดาบค่ะ ได้ไพ่เดท ได้ไพ่8เหรียญนะคะ แล้วดูฝั่งของคนรักคุณบ้างได้ไพ่3ถ้วยค่ะ ได้ไพ่ Prince of Swords แล้วก็ได้ไพ่1ถ้วย ได้ไพ่5ดาบ ได้ไพ่ The Hangman นะคะดูตำแหน่งตัวตนบ้างเป็นยังไง นะคะ อันนี้ก็จะมีนัยยะที่เป็นปัญหานะคะถึงแม้ตำแหน่งตัวตน จะเหมือนดูดีอะแต่ไพ่ขยาย รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะ ขอพูด ชาวมิถุนก่อนนะคะไพ่ราชาเหรียญเนี่ยไพ่ขยายตัวตนของคุณแปลว่า คุณคิดถึงเรื่องของความมั่นคงนะคะคุณต้องการความรักที่มั่นคงต้องการให้เขาเอาใจใส่ตัวคุณหรือถ้าในแง่ของ การเป็น Family ครอบครัวแล้วก็คือต้องการให้เขาเอาใจใส่ครอบครัวให้มากๆต้องการให้เขานะคะ เขาเรียกว่าสร้างฐานะด้วยนะ Emperor กับ ราชาเหรียญคือสร้างฐานะทำให้ครอบครัวมีความมั่นคง อยู่แล้วแบบไม่เดือดร้อนมีเงินเห็นไหมคะมีรายได้ที่ทำให้คุณและ คนรักหรือ ลูกๆก็ได้ถ้ามีลูกนะ ให้มีความ เขาเรียกว่าให้เห็นอนาคตที่ดีนั่นเองแต่กรณีถ้า คุณนะคะกับเขา เป็นแค่คนรักกันมันก็แปลว่าคุณมีอนาคตร่วมกันคุณอยากให้คนรักของคุณน่ะมีความชัดเจนกับคุณในแง่ที่จะสร้าง ฐาน ครอบครัวให้มั่นคงเพื่อแผนอนาคตในการมีลูก กรณีจะแต่งงานนะคะ แต่ไพ่ขยายเป็นไพ่9ดาบกับไพ่เดทเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่า หนึ่งนะชาวเมถุนน่ะ เจอปัญหาความไม่เข้าใจกันละ9ดาบ กับไพ่เดทมันแปลความอาฆาตแค้นความโกรธนะคะความโกรธจากเรื่องอะไรเรามาดูฝั่งคนรักอ่ะเป็นไพ่3ถ้วยเห็นไหมอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ละความรักคุณไม่ได้มั่นคงเหมือนที่ ผ่านมาละนะคะความคิดความฝันของคุณมันกำลังถูกทำลายลงมา มันกำลัง โหดร้ายกับจิตใจคุณแล้วตอนเนี้ยนะคะ เขาเปลี่ยนไปนะคะเขาไม่ได้มุ่งมั่นเหมือนเดิมละคุณเคยคิดว่าเขามุ่งมั่นเขาทำเพื่อคุณเพื่อการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะเขาเคยเป็นค่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณกับเขาก็เคยรักเคยมีเห็นไหมคะตำแหน่งที่1ที่2อย่างเงี้ยไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องเคยมีแผนสร้างอนาคตมีความรักที่มั่นคงร่วมกันแต่แล้วอยู่ๆความรักมันพังทลายลงนะคะเพราะเรื่องของมือที่3ที่เราเห็นฝ่ายคนรักคุณของชาวมิถุนเป็นอยู่ใช่ไหมคะแต่ชาวมิถุนยังรักและภักดีกับคนของตนเองอยู่นะคะแต่ฝ่ายคนรัก กลับแปรเปลี่ยนไปนะคะไพ่ใบนี้เขาก็มุ่งชัยชนะในความสำเร็จนะคะทั้งตัวของเขาเองและตัวคุณที่เคยแผนร่วมกันเหมือนกัน นะคะแล้วมันมีปัจจัยอื่นเข้ามานะคะก็คือไพ่สามถ้วยนี่แหละค่ะมันอาจจะเป็นสถานการณ์ของเรื่องสังคมเพื่อนฝูงทำให้เขาไปเจออะไรใหม่ๆสิ่งเร้าใหม่ๆนะคะหรือสังคมโซเชียลเห็นไหมคะเป็นภาพการส่องกล้องทางไกลเนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพของการสอดส่องการดูข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วเขาไปเจอหนึ่งถ้วย มีใครบางคนที่เขาพึงพอใจนะคะ เกิดความสัมพันธ์แบบเป็นความรักอีกคนขึ้นมาจนทำให้เขาเริ่ม ลำบากใจนะคะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับชีวิตตัวเขายังไงเขาถูกแขวนนะแฮงแมน ถูกแขวนเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็ยังรักและผูกพันกับคุณนะคะส่วน5ดาบนะอีกใจหนึ่งเขาก็อยากจะเดินออกมาจากจุดนั้นก็คืออยากจะจบความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนเขาอยู่ในช่วงของ ห้วงอารมณ์ที่มันผันแปร ใจหนึ่งก็รักคุณอยู่มากๆนะแฮงแมนการไม่อยากเลิกอยู่เหมือนกันนะคะการยังผูกพันอีกใจหนึ่ง นะห้าดาบก็อยากจะจบอยากจะเดินออกมาให้มันจบให้มันสิ้นนะคะแต่จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าจบยากนะ จบยากค่ะเพราะไพ่แฮงแมนอยู่ตำแหน่งสุดท้าย นะคะถ้ามองแล้ว อาจารย์มองว่า ถ้าใช้ความ เข้าใจนะคะความเข้าใจการมีเหตุมีผล อาจารย์มองว่าลึกๆเนี่ย เขายังรักคุณอยู่นะไพ่ใบเนี้ย มันขาดกันยากมันวนเวียนนะคะไพ่อย่างเงี้ย มันขาดกันยาก ถ้าชาว ราศีมิถุนนะคะ อ่อนเข้าหาเขาหรือใช้ความอ่อนโยนใช้เหตุใช้ผลใช้ความเข้าใจกันมากๆอาจารย์มองดูน่าจะดีขึ้นอยู่ถ้ามองภาพรวมจากหน้าไพ่ นะคะเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์อาจารย์ขอขยับไพ่ขึ้น สรุปความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะจะเป็นยังไงจะไปต่อหรือ จะว่าจะจบกันหรือว่ายังไงทำไมมันยัง อึมครึมอยู่นะ ทั้งที่ลึกๆก็ยังรักกันอ่ะดูนะคะความสัมพันธ์ในแค่ 1-15 เท่านั้นนะคะสถานการณ์ความรักของคนมีคู่แล้วก็คนมีคนรักนะคะจะมีครอบครัวหรือแค่คบหากันก็ถือว่าเป็น คนที่ มีคู่หรือก็คนไม่โสดคนมีสถานะ มีความรัก ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันประมาณนั้น เรามาดูนะคะว่า ตกลงแล้ว สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ ไพ่The Lover ไพ่ Justice ดูจาก3ใบนี้ก่อน นะคะอาจารย์มองสถานการณ์เนี่ยเหมือนคุณกับเขา ยังมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญอาจารย์มองเขายังเห็นคุณค่า ของคุณหรือคุณเองยังเห็นคุณค่าของเขานะคะยังรำลึกถึงอดีตที่ เคยตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันเคยแพลนอนาคตร่วมกัน เห็นไหมคะลักษณะของคนเหมือนจะมั่นหมายแต่งงานมีสักขีพยานนะสติก็คือบางคนถ้าแต่งงานก็ต้องการจดทะเบียนสมรสแบบถูกต้อง นะคะให้รู้ว่า เป็นสายสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อกันนะคะด้วยพันธะทางกฎหมายที่จะต้องถือว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันอาจารย์มองคุณสองคนต้องเคยคิดอย่างนี้ นะคะเคยคิดอย่างนี้หรือบางคนแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วก็ถือว่าคุณสองคนเป็นคนคนเดียวกันคุณยังคิดว่า เขาและคุณนะคิดตรงกันแหละว่า ต่างคนต่างนึกถึงความดีความมีค่าต่อกันอยู่ ยังไม่เห็น คนรักเป็นคนไร้ค่านะคะถ้าอย่างนี้ก็คือเงินมันแปลว่า สถานการณ์ความมั่นคงหรือ สถานการณ์ของความมีค่า มีสิ่งเขาเรียกว่ามีคุณงามความดีก็ได้นะคะอาจารย์มองตรงเนี้ยที่จะยังทำให้คุณกับเขาอะนะคะ ไม่สามารถเลิกกันได้ มันเหมือนการชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะถึงแม้จะมีตัวแปรถ้ามอง นะคะตัวแปรอาจจะมีมือที่3เนาะ lover นะคะอาจจะมีในแง่นั้นอยู่แต่เหมือนคุณกับเขาก็ยังไม่เลิกกันนะคะสถานการณ์นะคะคำว่าอัศวินดาบ สถานการณ์ความสัมพันธ์อัศวินดาบก็คือระวังเรื่องของอารมณ์ ความขัดแย้งความเอาแต่ใจตัวเองนะคะอันนี้ต้องเตือนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวมิถุนหรือคนรักของมิถุน นะคะคุณต้องลด ความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นลงมานะไพ่แบบนี้เหมือนต้องการคำตอบต้องการอะไรที่มันจะชัดเจนเดี๋ยวนี้ คุณต้องจัดการต้องจบให้ได้คือบางทีเราจะเอาแต่ใจตัวเองแล้วจะให้อีกฝ่ายน่ะทำความต้องการ ให้มันเห็นชัดเจนภายในเร็วๆเนี่ย อาจารย์มองว่ายากมันเป็นการไปกดดันอีกฝ่ายจนเกินไปอ่ะ5เหรียญเห็นไหมฮะเขาอาจจะทุกข์จะเศร้ามันอาจจะมีความในใจอะไรหลายๆเรื่องที่คุณเป็นปัญหากันหรืออาจจะแปลว่าไพ่เงินขึ้นค่อนข้างเยอะ ราชินีเหรียญราชาเหรียญคุณพูดเรื่อง เงินเรื่องทรัพย์เรื่อง ฐานะกันจนลืมนึกถึง สภาวะของ ความรักความ รู้สึกที่แท้จริงที่มีต่อกันที่ไม่เกี่ยวกับ เรื่องของเงินอำนาจเงินน่ะ นะคะอาจารย์มองอ่ะไม่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคนรักบางครั้งก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเงินมันก็ไม่ใช่ประเด็นเรื่องใหญ่มะ สิ่งที่ต้องการคือความเข้าใจอ่ะ ความรักความเอาใจใส่กันมากไหมไม่อยากเหงาไม่อยากว้าเหว นะคะไพ่ใบเนี้ย อาจจะเป็นชาวมิถุนเองหรือไม่ก็คนรักของมิถุนที่มีลักษณะอาการเหงาว้าเหวนะเหมือนอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครที่จะมาใส่ใจ นะคะไม่ว่า เรื่องเงินจะเป็นปัจจัยใหญ่แต่สิ่งที่อาจจะใหญ่มากกว่าเงินก็คือความอบอุ่นทางจิตใจ นะความผูกพันความที่เห็นในสิ่งที่คุณงามความดีมากกว่านะอาจารย์มองนะเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ นะคะเพราะฉะนั้น คุณสองคนต้องกลับมานึกถึง คุณความดีของกันและกันมากกว่าไหมคะ นะคะกลับมามองตรงจุดนี้อย่าให้อำนาจเงินอ่ะ มันอยู่เหนือจิตใจเกินไป นะคะบางครั้งก็คิดแต่เรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์ ลืมนึกถึงสภาพของจิตใจความรักที่แท้จริงที่ไม่มี รังสีของ เงินเข้ามาแปดเปื้อนน่ะนะคะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์น่ะ นะคะอาจารย์คิดว่า ไม่ว่าจะเป็นมิถุนหรือคนของมิถุนยังต้องการในจุดนั้น นะคะต้องการความรักที่มันเป็นความรักจริงๆไม่เกี่ยวกับอำนาจเงินนะคะอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะให้คุณสองคนลอง มาปรับทัศนคติ ให้มันตรงกันหรือถ้ามัน เหมือนกับตรงกันทีเดียวไม่ได้ก็ขอให้มันพอที่จะรับในจุดบกพร่องของอีกฝ่ายได้อะ มันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ โอเคเราจบดวงคนมีคู่หรือสถานะคนที่คุยกันนะ คนที่เหมือนตกลงปลงใจเป็นคนรักหรือคนแต่งงานไปแล้วก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ของ ตรงนี้ที่อาจารย์พยากรณ์ไป ต่อไปเราจะดูคนโสดชาวมิถุนบ้างว่า ชีวิตคุณจะเป็นยังไงภายใน15วันเนี่ยเรื่องของความรัก คุณโสดอยู่คุณจะมีคนเข้ามาไหมนะคะ คนโสดชาวมิถุนนะคะ สถานการณ์ความรัก ของคุณความรู้สึกในเรื่องของความรักหรือ มันจะเป็นยังไงต่อในเรื่องของความรักภายใน 15 วันนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีไพ่2ถ้วยแล้วนะคะ แต่ก็ขยายด้วย4ดาบ เป็นไพ่เดอะมูน ดูตำแหน่งปิดนะคะ เป็น3ไม้เท้า ถ้าณตอนนี้อาจารย์มองนะ คุณก็คงจะมีอดีตที่ มีความรักที่หวานชื่นมาก่อนแหละนะคะ คนมีถุน คนโสดตอนเนี้ยนะคะ คุณเคยรักกับใคร คุณเคยแบบหัวใจตรงกันนะ เห็นไหมคะ หัวใจ2ดวงที่เป็นสร้อยข้อมือ อยู่มือคุณและมือเขาที่ไขว้กันนะคะ ราชินีเหรียญเคยมีความมั่นคงต่อกัน รักกันมากมายอย่างดูดดื่มนะคะ แต่แล้วความรักของคุณนะคะ เป็น4ดาบ เป็น The Moon นะคะ แล้วก็เป็น3ไม้เท้า นะคะ ปัจจัยทำให้ความรักเนี่ยนะคะ มันแปรเปลี่ยนไปเพราะมีเรื่องของมือที่3นะคะ มันก็เลยจบลงไปนะคะ ความรักจบและจบแบบไม่ค่อยชัดเจนด้วยนะคะ จบแบบว่าเฮ้ยมันจบได้ยังไง มันอะไรเรายังรอเขาอยู่เลยอ่ะ เห็นไหมคะ 3ไม้เท้า เรายังยืนรอเขาอยู่ตรงนี้อยู่อ่ะ แล้วมันจบได้ยังไง ในเมื่อใจเรายังรอแต่ทำไมเขา เหมือนนิ่งไปไม่ใส่ใจเราไม่มีการติดต่อนะคะ นี่เป็นอดีตอยู่สำหรับคนมิถุนนะคะ ไพ่ยังไม่ได้อ่านอนาคตเลยนะเนี่ย ยังอ่านความรู้สึกของคุณอยู่ อาจารย์ขออนาคตภายใน 15 วัน ขออีก2ใบนะคะ อาจารย์ขอไพ่ขยายอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนนะ อ่ะ ดูสิ ถ้าไพ่ขยายแล้วยังไม่ดีอย่างนี้ อาจารย์ก็ต้อง <laughs> ยอมรับในไพ่นะ เพราะขยายแล้วพยายามที่จะเปิด เคลียร์ให้แต่มันเคลียร์ไม่ได้ เอางี้แล้วก็แล้วกันก็แปลตามหน้าไพ่นี้แหละนะคะว่า อัศวินไม้เท้าพลังงานธาตุไฟ ก็เป็นการทะเยอทะยานที่จะ อยากมีความรักใหม่ๆอ่ะก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ พลัง จุดเขาเรียกว่า จุดของหัวใจที่แท้จริงของคุณความต้องการที่แท้จริง อาจารย์มองคุณยังไม่เปิดนะเห็นไหมภาพยังปิดตาคุณอยู่เลยอ่ะ นะฮะ ปลายดาบก็ยังปักลงไม่ได้ชี้ขึ้นอ่ะมันแปลคุณยังปักใจอยู่กับคนเก่า ต่อให้เราจะตั้งคำถามว่าความรักเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีคนใหม่เข้ามาไหม สรุปแล้วอาจารย์มองยังไม่มีคนใหม่ความรักใหม่ๆเข้ามาใน1 ถึง 15 อาจจะเป็นยังวังวนคนเดิมอยู่ก็ได้นะคะคุณอาจจะยังรอคนเดิมนี่แหละเห็นไหมฮะรอคนที่คุณเคยรักมากๆนี่แหละกลับมาคนโสดค่ะ <laughs> คุณก็ยังยืนรอเขาเหมือนที่อาจารย์พูดอะสรุปแล้วก็ยังไม่มีสิ่งใหม่ๆ อะไรเข้ามาที่ชัดเจนหรือ ถ้าอย่างมากได้เป็นก็แค่อาจจะมีคนคุยนะคะเพราะอัศวินไม้เท้าคือ ไพ่บุคคลนะคะไพ่บุคคลอาจจะมีคนเข้ามาคุย ก็แค่คุยนะคะเพราะว่าสองดาบ ไพ่ใบนี้ไม่ได้ดาบ หันเขาเรียกว่าปลายดาบขึ้นอาจารย์แปลว่าคุณยังบล็อกความคิดความรู้สึกของคุณอยู่คุณยังไม่ได้เปิดตาเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นต่อให้มีคนมาคุยคุณก็อาจจะยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่สเปคคุณ คุณตั้งสเปคไว้เยอะคุณอยากให้คนที่ เข้ามา มีอะไรอ่ะมีความ คิดความ ลักษณะท่าทางคล้ายๆคนเก่าคุณยังต้องการแบบนั้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องรอต่อไปค่ะคนโสดชาวมิถุนนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอกำลังใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนช่อง กิ่งไผ่พยากรณ์นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ